ยอดมนุษย์ Ultraman แปดสิบ มาแล้ว อะไรอีก เมกะก็อดซิลล่าเหรอ เฮ้ยโอ้ เอ้ย เอ้ย ไม่มีทางเลือกเอื้อเอื้อโอ้ เอ้ยโอ้ยเข้าตัวมันไม่ได้เลย เออโอ้ยโอ้ยมิไซ เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ เฮ้ย เฮ้ยเอาหายไปไหนแล้ว เฮ้ย มันลงหนเหรอ หรือมันวับ เฮ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย เอ้ยนี่แน่ เอื้อ ลำแสงโอเรียมเอ้ยไม่ได้เอื้อเอ้ยโอ้เออ โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ เออ อย่า บินหนี ชื่อ มาดิ มองทันหรือเปล่าฮะ มองทันไหมมองทันไหมแบบนี้มองทันไหมฮะ
อะไร
มองทันไหมแบบนี้มองทันไหมฮะนี่แดดนี่แดด ขอหมุนเลย รับแสง บอส อ่ะ เฮ้ยไรเดอร์คิก รับแสงโอเรียม
たけしの名を叫ぶ子供たちの声は空間を飛び越えてたけしに力を与えた。こうして新星人の企みは見事に粉砕されたのである。